Good morning กับทีมงาน ย่างเข้าป่า ไปยามกับหนู เอ้ย
คันฮู้ว่าตัวเอง
Hello
คนน่ะเป็นคนน่ะ
ไป
ต้มเข้ากล้องนะ
กับทีมงาน ทีมงานไปทางนั้น เราต้องไปทางนี้ แบ่งกันใส่ ใกล้จะฮอดหลังแรก สิหมานบ่ อืม หลังแรก หนูบ่มา หลังที่สอง ใส่ใส่ละ หลังที่สองก็บ่มาซัก หลังสามก็บ่ได้ อืม หลังที่สี่เรียบร้อย หนูหยังก็บ่ฮู้ ได้หนูน้อยซ้ำ โอ้มีหนู มีหนูมากินหางมันอีก หลังที่สี่เรียบร้อยหนูน้อย หลังห้าโอ้ย หลังห้าก็เรียบร้อย อืมใส่ดูพุกได้แต่หนูน้อยก่อน หนูน้อยมาก่อน ได้สองตัวแล้ว สองสี่หลังที่ห้าได้สองตัว หลังที่หก โอ้หลังที่หกนี่ลั่นอยู่ แต่พูดว่ามันสิ โอ้ย หลังที่หกบติด ตายตาย โอ้ ตัวนี้หนูพุกแหละแต่บุยูกันแหละ หกหลังผ่านไป ไอ้ดูน้อยที่สองตัว มึกหลังที่เจ็ด เสียงอย่างวะ เกิกเกิก โอ้โห หลังที่เจ็ดเรียบร้อย หนูพุกน้อย ถึกลูกมัน หนูพุกน้อย ใส่สวยๆ ใส่สวยๆพี่น้อง หลังเจ็ดตัวที่สาม เอาใส่ยังเหลือสองหลัง ใส่เก้าหลังเด็กหนูละสามตัว ยังเหลือสองหลัง อือหือ เห็นแอแล่แล้วพี่น้อง ขาวๆเห็นแต่ท้องมัน เรียบร้อย หนูน้อยมากินก่อน ใส่เอาหนูพุก แต่ดูท้องขาวมา มากินก่อน อืมเนี่ยเห็นหนูสี่ตัวละ หนึ่งเหลือหลังสุดท้าย ไป ไปรุ่นหลังสุดท้ายกัน เบิ่งหลังสุดท้าย สิได้อยู่บ่ อืม หลังสุดท้ายบ่ได้ มันบ่มาซ้ำ เนาะ ไปเบิ่งของทีมงาน ใส่อยู่ใกล้ๆ ว่าสิมานบ่ ทีมงานบอกยามให้เด้ ศอกหลังใส่อยู่แคมทาง หลังแหลกของทีมงาน อูด ของทีมงานลั่นเป่า บติด อีกหลังนั้นก็บ่บ่มา ใส่อยู่ดอย มันมีใส่กันได้น้อย ได้หนูน้อยสี่ตัว หนูพุกบ่ได้ได้รุดขาดหมาย ไปเบิ่งทีมงานได้หลายบ่ ทีมงานมาใส่อยู่อีก คนละดอย ไป ไปเบิ่งทีมงาน เพื่อนร่วมงาน หืม อีกตัว งานมึงได้ ได้จักตัว
ตัวเดียวนะ
ได้ตัวเดียว สองคนได้ตัวเดียว <laughs> ทีมงาน
ตัวเดียว นี่
ทีมทีมงานเดี๋ยวคนละตัว
ไอ้แหละเนาะ
ส่งเอาเอาทอกเบิ้ง เอาดีนี่
ของเขาเอาแหละยังเอาเถอะ
ย่างย่างหมดแล้ว เนาะ
ตัวเดียว
ทีมงานได้หนูได้หนูฟาดคนละตัว
นะอันนี้นู่นนู่นปุ๊กเลย
เอาจังว่าได้ได้สี่ตัว
ป้าตัวเดียว
ได้หนูพุก <laughs> ได้หนูพุกน้อย ทีมงานไอแลหนูคนละตัว
สองสี่ หก แปด
เกือบบุคุ้มขามา
เก้าสิบเออได้แล้ว.